สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวคุณต้นไอทีนะคะ จะมาเสนอผัดใบกะเพราไก่ย่างค่ะ จะมีไก่ย่าง ใบกะเพรา กระเทียม พริกสด น้ำตาล แล้วก็มีน้ำมันหอย น้ำปลา
Okay.
เริ่มจากตำกระเทียมกับพริกสดให้แหลกนะคะ พอประมาณค่ะ
Okay.
ตั้งกระทะให้ร้อน เติมน้ำมันลงไปนิดหน่อยค่ะ จากนั้นเติมพริกกับกระเทียมลงไป ผัดพริกกับกระเทียมจนเหลืองและให้หอม เทไก่ย่างลงไป
Okay.
เติมน้ำปลา และน้ำมันหอยพอประมาณ เติมน้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อย ใส่วัตถุดิบที่เป็นนางเอกคือใบกะเพรา ปิดเตาเพื่อไม่ให้ใบกะเพราสุกเกินไป คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน หลังจากเนื้อไก่กับใบกะเพราและวัตถุดิบอื่นๆคลุกเคล้าจนเข้ากันดีแล้วนะคะเพื่อนๆ ตักใส่จานเพื่อรับประทานได้เลยค่ะเพื่อนๆ ว้าว แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เมนู ผัดใบกะเพราใส่ไก่ย่างนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เมนูนี้ทำง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆ วัตถุดิบนะคะ มีอยู่ในครัวนะคะ รบกวนเพื่อนๆนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ หรือกดติดตามให้ครัวคุณต้นไอทีหน่อยนะคะ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเรามาเจอกันนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ